มาซื้อรถถึงขอนแก่นนะฮะ ทางเข้าครับ มาถึงบ้านแล้วนะครับ รถจอดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูรถกันหน่อยครับผม มา นี่แหละฮะรถที่จะยกไปวันนี้นะครับ เป็น T120 ตัวแบ็คนะครับ ก็มีได้ท่อได้ยาง ได้โช้คหลังฟ็อกนะครับ แล้วก็ได้พวกไฟเลี้ยว Moto Gadget หน้าหลังนะครับ ด้านหน้าก็จะได้ไปปลายแฮนด์ประมาณนี้นะครับ เป็นสีดำครับ ใส่ยางให้เรียบร้อยแล้ว เหลือเอาไปจัดทรงอีกนิดนึง ก็แล้วแต่ว่าเจ้าของใหม่เขาจะชอบสไตล์ไหนนะครับ แต่ว่าก็ถือว่ามีของแต่งให้มาบ้างละนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวยกกลับไปได้เลยครับ อ่ะ เลขไมล์นะครับ มาดูเลขไมล์ฮะ อันนี้วิ่งไปประมาณ 8,495 กิโลครับ เนี่ยเจ้าของเดิมเขาชอบทรงนี้สไตล์นี้นะครับ แต่เจ้าของใหม่อยากได้แบบไหนยังไงก็เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยว custom กันได้นะครับเนี่ยรถเลี่ยมๆ สวยๆฮะ เรามาซื้อถึงบ้าน เดี๋ยวเตรียมยกกลับไปได้เลยครับ เดี๋ยวเอาเล่มกลับไปเลย เพราะว่าเล่มทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ หารถให้พร้อมแต่งนะครับ จัดการให้ครับผม โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะฮะขอบคุณน้องบอมด้วยนะครับ นี่น้องบอมอยู่Triumph ขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาเจอกันงาน Bike Week ขอนแก่นนะครับ ก็รถสวยครับ น้องบอมเขาก็มีรถหลายคันนะครับ มีทั้งตัวหม้อลม แล้วก็คันล่าสุดนี่เป็น Scram ตัว Steve McQueen
ไม่คุย
นะครับ คนนี้ก็ตัวจริง Triumph เหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวเอาไปดูแลต่อให้บอมครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ